Three, two, one.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของระบบกระดูกหรือ Bone System ระบบกระดูก ร่างกายของมนุษย์ที่เจริญเติบโตเต็มที่จะประกอบไปด้วยกระดูกทั้งหมด 206 ชิ้น แบ่งเป็น 1 กระดูกแกน 80 ชิ้น เช่น กะโหลกศีรษะ กระดูกสันหลัง กระดูกก้นกบ กระดูกซี่โครง 2. กระดูกรยางค์จำนวน 126 ชิ้น เช่น กระดูกแขนขา กระดูกสะบัก กระดูกไหปลาร้า และเชิงกราน หน้าที่ของโครงกระดูกช่วยในการเคลื่อนไหวของร่างกาย และเป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อและเอ็นต่างๆ เนื่องจากนี้กระดูกยังเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกายที่ทำหน้าที่ดังนี้ 1. กระดูกเป็นเหมือนเสื้อเกราะที่ช่วยป้องกันอวัยวะภายใน 2. เป็นแหล่งผลิตเม็ดเลือดที่สำคัญ 3. เป็นแหล่งเก็บสะสมแคลเซียมของร่างกาย 4. สามารถประเมินการเจริญเติบโตและการพัฒนาการของเด็กได้ ต่อไปจะเป็นกะโหลกศีรษะหรือ skull แบ่งได้เป็น 4 ส่วนดังนี้ 1. Cranium 8 ชิ้น 2. Facial bone 14 ชิ้น 3. Ear ossicle 6 ชิ้น และ Hyoid bone 1 ชิ้น ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ cranium กะโหลกศีรษะ ช่วยป้องกันสมองไม่ให้ได้รับการกระทบกระเทือนมากเกินไป ซึ่งเป็นศูนย์กลางของระบบประสาท มีจำนวนทั้งหมด 8 ชิ้น Frontal bone กระดูกหน้าผาก อยู่ด้านหน้าสุดของกะโหลกศีรษะ เป็นกระดูกส่วนหน้าผากมีพื้นที่ขนาดใหญ่ Parietal bone กระดูกขม่อม เป็นกระดูกที่อยู่ในกะโหลกศีรษะของมนุษย์ซึ่งประกอบกันอยู่ด้านข้างและหลังคาด้านบนของกะโหลกศีรษะ กระดูกข้างขม่อมมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมไม่สม่ำเสมอ มีพื้นผิวสองด้าน ขอบกระดูกสี่ขอบ และมุมกระดูกสี่มุม Sphenoid bone กระดูกสฟีนอยด์เป็นกระดูกชิ้นหนึ่งของฐานกะโหลกศีรษะด้านหน้าของกระดูกขม่อม และส่วนเบซิลาของกระดูกท้ายทอย กระดูกชิ้นนี้มีรูปร่างคล้ายปีกผีเสื้อหรือค้างคาว Ethmoid bone เป็นกระดูกที่ประกอบกะโหลกศีรษะกันอยู่ระหว่างโพรงจมูก ตั้งอยู่ที่เพดานของจมูก ระหว่างเบ้าตาทั้งสองข้าง กระดูกชิ้นนี้มีน้ำหนักเบา เนื่องจากเป็นโครงสร้างเป็นกระดูกเนื้อโปร่ง Temporal bone กระดูกขมับ เป็นกระดูกที่อยู่ด้านข้างและด้านฐานของกะโหลกศีรษะ กระดูกนี้ทำหน้าที่ค้ำจุนส่วนของกระดูกใบหน้า และ Occipital bone กระดูกท้ายทอย เป็นกระดูกรูปจานรองแก้วที่อยู่ด้านหลังและด้านล่างของกะโหลกศีรษะ มีรูปร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูและโค้งมีช่องขนาดใหญ่ รูปวงรี เรียกว่า Foramen magnum ซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างโพรงของกะโหลกและคลองของกระดูกสันหลัง ต่อไป Facial bone กระดูกใบหน้า เป็นกระดูกที่ประกอบไปด้วยกระดูกรูปร่างไม่แน่นอนจำนวน 14 ชิ้น Nasal bone กระดูกจมูก เป็นกระดูกของกระดูกจมูกมีจำนวน 2 ชิ้น อยู่ระหว่างดวงตา Maxilla ขากรรไกรบน เป็นที่อาศัยของฟันบนทั้งหมด Mandible ขากรรไกรล่าง ซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่และแข็งแรงที่สุดของกระดูกกะโหลกศีรษะเป็นที่อาศัยของฟันล่างทั้งหมดและยังเป็นส่วนเดียวที่สามารถขยับได้ Zygomatic bone กระดูกโหนก อยู่ข้างๆดวงตาทั้งสองข้าง Lacrimal bone กระดูกแอ่งน้ำตา มีหน้าที่บรรจุท่อน้ำตา มีขนาดเล็กซึ่งสังเกตได้ยาก Palatine bone กระดูกเพดานปาก เป็นแผ่นหลังของเพดาน แข็งสามารถมองเห็นได้ถ้าหงายกะโหลกศีรษะขึ้นและเอา Mandible ออกไปค่ะ และ Vomer กระดูกกั้นโพรงจมูกอยู่ภายในโพรงจมูก ซึ่งอาจจะสังเกตได้ยากมาก Ear ossicle กระดูกหู เป็นกระดูกขนาดเล็ก 3 ชิ้น ในร่างกายมนุษย์ ซึ่งอยู่ภายในช่องว่างในหูชั้นกลาง ทำหน้าที่ในการส่งผ่านเสียงจากอากาศไปยังห้องหูชั้นในบรรจุไปด้วยของเหลว Malleus กระดูกค้อน เป็นกระดูกหูขนาดเล็ก รูปร่างเหมือนค้อนอยู่ภายในหูชั้นกลาง ซึ่งติดต่อกับกระดูกทังและยึดกับพื้นผิวด้านในของเยื่อแก้วหู ทำหน้าที่ส่งผ่านความสั่นสะเทือนของเสียงจากแก้วหูไปยังกระดูกทัง Incus กระดูกทัง เป็นกระดูกหูขนาดเล็กที่อยู่ในหูชั้นกลาง มีรูปร่างเหมือนถังเชื่อมต่อกับกระดูกค้อนและกระดูกโกลน สเตปิส กระดูกโกลน เป็นกระดูกหูขนาดเล็ก รูปร่างเหมือนโกลน อยู่ภายในหูชั้นกลาง ซึ่งติดต่อกับกระดูกทังและช่องรูปไข่ ซึ่งอยู่ชิดกับเวสติบูลของหูชั้นใน กระดูกชิ้นนี้เป็นกระดูกที่เล็กและเบาที่สุดของร่างกายมนุษย์ ไฮออยด์โบน กระดูกไฮออยด์เป็นกระดูกคอ มีลักษณะคล้ายตัวยู ยึดติดกับกล้ามเนื้อหลายมัดที่คอ เป็นฐานของเมดูลลา